สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเทแบบ เทแบบขอบหน้าต่างเทแบบทับหลังนะฮะ ซึ่งซึ่งจะเห็นภาพนะฮะตอนนี้ผมก็แนะนำเลยกรณีเทแบบทับหลัง นะฮะ เพื่อเราจะทำประตูทางเข้าหรืออะไรเพราะประกอบตรงนี้เป็นที่ว่างนะฮะหรือไม่ก็เท เทรัดวงกบด้านข้างก็ดีอะไรก็ดีนะทีนี้เราก็ดัดแปลงโดยการใช้ไม้เฌอร่าที่เหลือใช้เนี่ย มาทำเป็นแบบนะฮะอันนี้ผมเพิ่งทำเสร็จมายังมีรอยคราบปูนอยู่เลย นะเพราะว่าตอนนี้พวกแบบเนี่ยสำคัญเสร็จแล้ว เราไม่ต้องใช้ไม้ตีประกับหรอกครับใช้เหล็กนี่นะฮะ เหล็กสี่หุนเนี่ยรัดเลย นะซึ่งผมก็ทำให้คร่าวๆเนี่ยไม้ก็จะมีสอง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 ตัว ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะ เราจะรัดด้วยเหล็กสี่หุนเลยครับ รัดแบบเลย นะเรียงกัน สามตัวสี่ตัวแล้วก็เรียงรัดแบบเลย แล้วแบบพร้อมปั๊บเราเรารัดเลยไม่ต้องไปตอกตะปูเลยทั้งสิ้น นะ ไอ้ขอบความโค้งของเหล็กเนี่ยมันจะบังคับพอดีเลย เราก็เทปูนไปราดน้ำเทปูนไป เมื่อเวลาผ่านไปสักสองวันเราก็อาจจะดึง ขึ้นมาครับ ก็แบบก็แกะได้เลยซึ่งสะดวกครับไม่ต้องไปตีไม้รัด นะและนี่เป็นไม้เฌอร่าที่เราทำฝ้ามาเหลือเป็น หลายสิบตัวเราก็มาดัดแปลงโดยการทำเป็นแบบ แปดนิ้ว นะฮะ ทำเป็นแบบ ใช้ทำแบบได้นะได้ประโยชน์ เพราะตอนนี้ไม้แบบแพงมากครับ เราก็หนีมาใช้แบบเหล็กกันบ้างทีนี้เราก็ใช้ไม้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ นะเราก็จะรัดเป็นลักษณะสามช่วง นะ แล้วแต่ความยาวของแบบ เป็นช่วงรัดสามช่วง ก็จะอยู่พอดี เพราะว่า ระยะมันจะกดพอดีขอบมันก็จะบังคับแบบให้อยู่กับที่ มันก็จะมาประกับกับไม้ไม้รองตัวล่างนี้ตัว เสร็จแล้วเวลามันแห้งเราก็ดึงออกสองวันได้ดึงแบบออก ก็สามารถจะก่อทำหน้าต่างทำอะไรไปได้ สะดวกนะแล้วก็ใช้วัสดุที่เหลือใช้เนี่ย อันนี้เป็นเหล็กสี่หุน ซึ่งผมดัดไปให้กลุ่มพวกเรานี่ หลายสิบตัวแล้วครับ เขาไม่เข้าใจก็มาแสดงวิธีทำแบบนี้เขาบอกดีที่เราไปตีตะปูทีละอะไรเพราะอันนี้เราดึงออกก็แบบก็ใช้ได้แล้ว แล้วแบบก็ไม่ช้ำด้วยนะ เลยผมนำนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เราเหลือใช้เนี่ย ให้เป็นประโยชน์ฉะนั้นเวลาการดัดเหล็กพวกนี้ต้องใช้กำลังเลย ใช้ตัวดัดที่ให้กำลังให้ดีเพราะมันต้องใช้ ใช้ดัดด้วยตัวเรานะ ระยะของมันพอดีนะเวลามันกดไปเนี่ยมันจะแน่นเลย นะ ระยะนี้ก็ประมาณร่วมสิบเซน ผม เรียนสิ่งที่ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ